คุณพยาบาลคะ บอกว่าป้าเป็นเบาหวานขึ้นตา ป้าไม่เห็นจะตามัวเลย ไม่เห็นมีอาการอะไรเลย เอ๊ะจริงหรือเปล่าเนี่ย อยากรู้ใช่ไหมคะ กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ พยาบาลเรย์น่า ผู้ป่วยหญิงไทยค่ะ อายุ 56 ปีมาโรงพยาบาลด้วยตรวจตาประจำปีนะคะ แล้วก็คนไข้ก็บอกว่า เอ๊ะ เป็นเบาหวานขึ้นตาได้ยังไง ป้าไม่เห็นมีอาการอะไรเลย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าภาพที่ว่าที่พยาบาลตกใจนั้นคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ
คุณป้ามันเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตา มีอาการยังไงไหมคะ
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ มันไม่ปวดตาไม่เคืองตา
จ้ะ
เพราะว่าแต่มันเป็นเลือดออกอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยค่ะ เลือดออกอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย ซึ่งมันแปลว่าเบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนาะ แต่ถามว่าทำไมไม่มัว เป็นเพราะว่าอีตรงเลือดออกมันไม่มาออกอยู่ตรงจุดรับภาพไง
อืม
มันก็เลยทำให้เราไม่มัว
อืม
แต่อีตัวเนี้ยแหละที่มันจะเป็นปัญหาใหญ่ แล้วน้ำตาลสะสมเท่าไหร่คะ
เอ๊ะไม่รู้อ่ะถ้าผมเนี่ยก็ไม่รู้
น้ำตาลสะสมเนี่ยมันต้องห้ามเกิน7นะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
จ้ะ
เราต้องดูว่าแม่เท่าไหร่เนาะ อันนี้คือเบาหวานขึ้นตาค่ะแม่ตาขวา ตาซ้ายก็ยังดูไม่ออกเพราะว่ามันบังอยู่เนาะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นตำแหน่งที่หลบซ่อนอยู่เหมือนกันอะเมื่อกี้อะก็คือถ้าไม่ถ่ายแบบเทคนิคพิเศษก็คือจะไม่เจอ เพราะว่ามันมีรอยเลือดออก รอยมีไขมันลอยเต็มเลยอะแต่ประเด็นคือแม่ไม่มัวไง ถ้าไม่ถ่ายมันก็มองไม่เห็นเนาะเลือดออกตรงเนี้ยเนาะ
สำหรับเคสนี้นะคะ มีผู้ป่วยเนี่ยเป็นเบาหวานแล้วก็มีน้ำตาลสะสมเนี่ยอยู่ที่ 8 นะคะ แล้วก็มีค่าระดับน้ำตาลปลายนิ้วนะคะ ที่งดน้ำงดอาหารมาเจาะอยู่ที่ 180 ค่ะ ก็เลยมีภาวะมีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาจุดเลือดออก แต่ภาวะที่คุณป้าท่านนี้ไม่มีอาการตามัวเป็นเพราะว่าเลือดออกที่ว่านั้นน่ะไม่ได้ออกตรงตำแหน่งของจุดรับภาพ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดเซฟไว้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและก็คนที่คุณรักค่ะ